ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคสมหวังวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับพบกับคู่เอกคู่แรกกันเลยนะครับคู่ขาวเจ้าเวห้าหรือว่าไอเวห้านะครับ ตัวนี้อายุ 7 ปีทายาทขาวฟ้าผ่าเหล็กนะครับ ตัวนี้ชนทางต่อค้างนักปอโคโนนอระวีวันมีใจหรือว่าไอบัดดี้ตัวนี้อายุ 7 ปีชนมาแล้ว3ไฟต์นะครับล่าสุดชนะสมหวัง 20 นาทีชนเรื่อยๆคลาสสิกนะครับ มีปลายยอดปลายเขานะครับคู่นี้เซียนฟลุ๊กให้ไปทางไอ้บัดดีนะครับ เล่นไปก่อนนะครับ ไอ้บัดดีบอกว่าคู่เอกคู่ที่2นะครับ ข้าวงามชิงเป็นที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้อายุ 6 ปีชนะมา1ไฟต์ล่าสุดชนะสมหวัง2 นาทีชนไปลั่งแทงทอนะครับ ตัวนี้ชนกบเหลืองเลยทีเดียวนะครับก็โคไล่เจ้าจอมยุทธนะครับ หรือว่าเดชเดโชนะครับ ตัวนี้อายุ 6 ปีชนะมา1ไฟต์ล่าสุดชนะตามมีร่ำ20 นาทีชนเรื่อยๆไม่รีบใจเย็นๆนะครับ ตังหยอดตังเข้าดีนะครับ อยู่ปลายยอดปลายหัวเป็นนะครับคนนี้เซียนฟลุ๊กให้ไปตังเป็นหนึ่งนะครับ